วันนี้ Apple ปล่อยอัปเดตตัว iOS 26.1 Beta 1 ครับของเวอร์ชันนักพัฒนานะฮะ ในเวอร์ชันนี้มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง หรือว่าแก้บั๊กส่วนไหนบ้าง มาสรุปกันให้ในคลิปนี้เลยครับ ในแถบการเล่นวิดีโอบน iOS 26.1 Beta 1 นะครับ ได้เปลี่ยนมาเป็นแบบ Liquid Glass แล้วนะฮะ จากเดิมที่เป็นเพียงแถบเส้นสีขาวเท่านั้นครับ และเมื่อทำการเลื่อนแถบวิดีโอนะฮะ ก็จะซ่อนแถบเครื่องมือต่างๆ ให้กลายเป็นพื้นหลังสีดำแทนครับแป้นตัวเลขในแอปโทรศัพท์นะฮะ ได้เปลี่ยนเป็น Liquid Glass เช่นกันฮะ จากเดิมที่เป็นแบบทึบครับ และเมื่อกดนะฮะ ก็จะมีตัว Animation Liquid Glass แสดงผลมาด้วย ในส่วนของแอปเพลงนะฮะได้มีการเพิ่มลูกเล่นการเปลี่ยนเพลงเข้ามาใหม่ครับ โดยเราสามารถปัดที่ชื่อเพลงนะฮะไปทางซ้ายหรือว่าขวาเพื่อเปลี่ยนเพลงได้แล้วครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปที่หน้าเพลงหรือว่ากดไอคอนเพลงเลยครับทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้น และยังมีแอนิเมชันในการเปลี่ยนเพลงใหม่ครับให้มีความเด้งแทนฮะจากเดิมที่จะเป็นการ fade ข้อความ ในการตั้งค่า wallpaper นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลือกกรอบนะฮะจากสีน้ำเงินมาเป็นกรอบสีขาวแทนครับและตัวเลือกแบบใสและทึบนะฮะมีการขยายออกเป็นแบบตัวเลือกครับและแน่นอนตัวเลือกสีหลายสีของนาฬิกากลับมาแล้วนะครับในเวอร์ชันนี้ฮะมีการแก้บั๊กตัวสวิตช์เปิดปิดของ Wi-Fi นะครับให้มีเอฟเฟกต์ Liquid Glass แล้วนะครับจากที่ก่อนหน้านี้จะไม่มีฮะในส่วนของฟีเจอร์การแปลภาษาสดนะฮะได้มีการเพิ่มภาษาเข้ามาใหม่ครับนั่นก็คือภาษาอิตาลีภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาจีน ในขณะที่ฝั่งของ Apple Intelligence นะครับก็ได้มีการเพิ่มการรองรับภาษาเพิ่มเติมเข้ามาครับนั่นก็คือภาษาเดนมาร์กภาษาดัชภาษาโปรตุเกสภาษานอร์เวย์ภาษาสวีเดนภาษาตุรกี ภาษาจีน แล้วก็ภาษาเวียดนามครับแต่ก็ยังไม่มีภาษาไทยนะครับและนี่ก็คือสรุปทั้งหมดนะครับของตัว iOS 26.1 Beta 1 ในเวอร์ชันทดสอบนะฮะใครที่รออัปเดตนะครับรออัปเดตตัวเต็มกันได้เลยครับ